สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการล้างท่อ ไอ ดี ครับ รวมทั้งการอุด EGR และการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดครับ ในรถยนต์ Ford Ranger ที ไฟว์ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรทำทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับสำหรับอันนี้นะครับ และภาพที่เราเห็นนี่นะครับเขม่าก้อนสีดำๆแข็งๆเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นจากความผิดปกติของเครื่องยนต์ครับ เกิดจากการสะสมของตัวระบบวาล์ว EGR นะครับที่นำเอาเขม่าไอเสียกลับมาเผาไหม้ซ้ำบางส่วนนะครับ นอกจากนั้นนะครับในรถยนต์คันนี้นะครับเกิดปัญหาที่แหวนรองหัวฉีดรั่วครับทำให้มีปัญหานะครับมีเขม่าสะสมเป็นจำนวนมากครับ ในขั้นตอนแรกของเรานะครับ เราจะเติมน้ำยา Engine Flush นะครับเข้าไปในเครื่องยนต์ครับเพื่อทำความสะอาดเครื่องยนต์ก่อนนะครับ พร้อมกับการล้างหัวฉีดแบบ Super Deep Clean ครับโดยการเติมน้ำยาทำความสะอาดนะครับล้างตรงในระบบหัวฉีดดีเซลทั้งระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มนะครับตัว เอส ซี วี ตัวรางตัวหัวฉีด ตัวชุดท่อน้ำมันไหลกลับต่างๆนะครับทำให้เกิดความสะอาดก่อนนะครับที่เราที่เราจะนำเอาหัวฉีดออกมาทดสอบข้างนอกแล้วก็ล้างข้างนอกนะครับ เป็นขั้นตอนแรกเลยครับที่จะทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนครับ ที่จะกำจัดคราบเขม่ายางเหนียว แล้วก็ฝุ่นผงต่างๆที่อยู่ในระบบนะครับ หัวฉีดดีเซลเนี่ยนะครับ ให้ถูกกำจัดออกไปในระดับหนึ่งก่อนนะครับรถคันนี้วิ่งมาประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ สองแสนหกหมื่น กับระยะเวลาประมาณ สิบห้า ปีนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ แน่นอนว่ามันมีปัญหาที่แหวนรองหัวฉีดสูบที่สองครับ ซึ่งถอดหัวฉีดออกค่อนข้างยากนะครับคันนี้เนื่องจากเขม่านะครับ ลามขึ้นมาบนต้นเลยนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเขม่าเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ไง เกิดขึ้นได้จากตัวแหวนรองหัวฉีดรั่วครับ แหวนรองหัวฉีดรั่วได้จากอะไร ได้จากแรงดันน้ำมันนะครับ แรงดันคอมมอนเรลเนี่ยนะครับมันสูงมาก ทำให้เกิดการกัดนะครับ แหวนทองแดงนะครับ กัดไปเรื่อยๆ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ทำให้แหวนเนี่ยสึก พอแหวนสึกปุ๊บเนี่ยน้ำมันดีเซลที่เกิดแรงดันนะครับในห้องเผาไหม้ รวมทั้งแรงดันการฉีดที่สูงมากเนี่ยนะครับ ก็จะเล็ดลอดขึ้นมาตามต้นครับ ลามขึ้นมาตามต้นนะครับ น้ำมันหรือเขม่าเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากภายนอกแล้วเข้าไปในในปลายหัวลูกสูบหัวหัวฉีดนะครับ มันจะมาจากภายในห้องเผาไหม้แล้วแลบออกมานะครับ แลบผ่านแหวนรองหัวฉีดขึ้นมาครับ ขึ้นมาตามต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสูบสองเนี่ยนะครับ เกิดเขม่าแล้วก็เกิดสีที่เข้มกว่าสูบอื่นครับ เรามาดูที่ตัวเบ้าหัวฉีดกันครับ นี่คือเบ้าหัวฉีดที่ฝาสูบนะครับ เห็นไหมครับ เขม่าเต็มไปหมดเลยครับ เราจะต้องทำความสะอาดนะครับ พวกนี้ออกให้หมด กำจัดพวกคราบเขม่าพวกนี้ออกให้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้านะครับ รวมทั้งตัว ซีลนะครับที่อยู่ทางด้านบนนะครับสำหรับตัวน็อตประกับนะครับ ที่จะเป็นตัวกันน้ำมันด้วยนะครับ ตัวแหวนรองตัวนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเราจะต้องทำความสะอาดให้ใสเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดท่อ ไอ ดี ออกมาเห็นไหมครับว่า นะครับพอร์ต ไอ ดี นะครับของฝาสูบนะครับจะตันแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเขม่าเกาะ เกาะไปเรื่อยๆนะครับ ความโตของ port ก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้กำลังเครื่องยนต์ตกนะครับแล้วก็ไอ้เขม่าเราเนี่ยมันก็จะถูกดูดเข้าไปถูกไอดูดเข้าไปนะครับพอมันเกิดความร้อนปุ๊บนะครับจะดูดเป็นไอ ไอตรงนี้นะครับจะเป็นไอขาวๆนะครับทำให้เครื่องยนต์นะครับเกิดความผิดปกติจากการเผาไหม้ครับห้องเผาไหม้สกปรกนะครับเกิดควันขาวเกิดควันดำนะครับแบบไม่รู้สาเหตุกำลังเครื่องยนต์ตกมีเสียงเครื่องยนต์เคกนะครับเนื่องจาก อาอากาศผ่านเข้าไปในเครื่องยนต์ได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าช่องทางมันถูกบีบให้แคบลงนี่นะครับนี่คือเขม่าแข็งๆซึ่งอันตรายกับเครื่องยนต์มากเลยนะครับ แล้วมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับบางส่วนก็จะถูก ถูกพัดเข้าไปนะครับหรือกระเด็นเข้าไปหรือว่าระเหยเข้าไปในห้องเผาไหม้เกิดการเผาไหม้นะครับบางส่วนก็จะ ถูกน้ำมันเครื่องนะครับชะล้างลงไปภายในก้นอ่างครับมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ เกิดความสกปรกนะครับทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับโดยเฉพาะฝักบัวนะครับจะอาจจะตันได้ถ้ารถเกิดความผิดปกติมากๆนะครับ เราจะทำการนำเอาหัวฉีดออกมาทดสอบก่อนนะครับหลังจากที่เราถอดออกมาจากเครื่องยนต์นะครับเราก็ฉีดทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นเรานำขึ้นตัวโยกนะครับแท่นโยกนะครับเราก็โยกดูว่ามีแรงดันน้ำมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวไหลกลับดีไหมนะครับนอกจากนั้นเราจะดูเรื่องของสเปรย์ครับว่าฝอยละอองของการฉีดเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นการทดสอบเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่จะนำเข้าไปสู่แท่นใหญ่นะครับซึ่งจะต้องมีความสะอาดมากกว่านี้นะครับอันนี้เราทดสอบเบื้องต้นว่าน้ำมันยิงนะครับมีการฉีดที่ดีมีฝอยละอองที่ดีไหลกลับไม่แรงมากเกินไปไหลกลับไม่เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ แรงดันในการคุมแรงดันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทุกต้นนะครับสำหรับชุดนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ปัญหาหลักๆอยู่ที่แหวนรองหัวฉีดที่มันรั่วนะครับจากการใช้งานครับตามอายุการใช้งานซึ่งถือว่าปกตินะครับแรงดันการฉีดถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็น้ำมันไหลกลับนะครับถือว่าโอเคอยู่ในปริมาณที่ยอมรับได้นะครับอาจจะไม่ได้ใหม่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับหัวฉีดใหม่ๆแต่ก็ถือว่า สองแสนหกหมื่น นะครับได้ระดับนี้ก็ถือว่าค่อนข้างทนแล้วครับสำหรับ หัวฉีดชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับหลังจากที่เราเทสเบื้องต้นแล้วนะครับเราจะนำออกไปล้างนะครับแล้วก็ต้มด้วยหม้อต้มอัลตราโซนิกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำเอากลับขึ้นมานะครับทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทดสอบ ความเป็นสเปรย์นะครับหรือว่าความ การฉีดนะครับในปริมาณ เป็นยังไงบ้างนะครับว่าใกล้เคียงกันนะครับทุกสูบไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำการตรวจสอบนะครับในส่วนของด้านบนเครื่องครับหลังจากที่เราทำการใส่ Engine Flush เข้าไปนะครับเครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะชุดแคมนะครับสวยงามครับสะอาดขึ้นเยอะนะครับนี่ท่อ ไอ ดี ที่เรานำเอาไปล้างนะครับเห็นไหมครับว่าสะอาดขึ้นเยอะมากนะครับ เขม่าที่เคยเกาะอยู่เยอะๆนะครับในท่ออันนี้นะครับที่เราเห็นเป็นก้อนแบบเป็นภูเขาเลยนะ แค่ออกมาจากตัวท่อ ไอ ดี ตัวนี้ครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดท่อ ไอ ดี รวมทั้งพอร์ต ไอ ดี แล้วนะครับเราก็ทำการประกอบท่อ ไอ ดี กลับไปครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบหัวฉีดนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบหัวฉีดอย่างที่แจ้งไปนะครับ เห็นไหมครับที่บริเวณตรงกลางเครื่องยนต์ครับ ที่ ชุดฝาครอบวาล์วจะประกบเนี่ยนะครับ เราทำความสะอาดตัวเบ้ารองหัวฉีดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตัว ซีลตรงร่องของประกับล็อกหัวฉีดนะครับ เราทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ นี่คือไฮไลท์สำคัญครับ แหวนรองหัวฉีดทองแดงเนี่ยนะครับ เราใช้ตามสเต็ปเปคมาตรฐานครับ บางคนแนะนำให้ใช้ของ บี ที ห้าสิบ Pro หรือว่าตัว Ranger ที ซิก นะครับ แต่เราแนะนำว่าถ้าสมมุติว่า ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของการรั่วนะครับ หมายความว่าผิวนะครับ หรือผิวหน้าที่เราปรับมาปรับแต่งมาดีนะครับ แหวนตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ นอกจากจะเป็นท่าไม้ตายในกรณีที่แหวนตัวนี้เอาไม่อยู่แล้วนะครับ เกิดการรั่วนะครับ เกิดการสึกมากๆเนี่ย อาจจำเป็นที่จะต้องปรับมาใช้ของแหวนรองหัวฉีดของตัว ที ซิก นะครับ ซึ่งมันมีหน้าที่เรียบกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับ จะช่วยให้จบงานได้ดีกว่านะครับ
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเราทำการติดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็รันเครื่องให้ร้อนตรวจเช็ครั่วซึมนะครับหลังจากนั้นเราจะต้องทำการ
เร่งไว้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  เร่งไว้เร่งไว้
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับออกมานะครับ แล้วก็ถ่ายเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อ ให้งานออกมาอย่างสมบูรณ์ครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องยนต์แล้วนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เพื่อให้เริ่มต้นการใช้งานใหม่นะครับ แล้วก็ของเหลวอื่นๆเราก็ตรวจสอบครับ อย่างเช่นหล่อเย็นนะครับ ก็ทุกอย่างตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหาครับ เครื่องยนต์เดินดีนะครับ อัตราเร่งใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเคสนี้โอเคกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master เช่นเดิมนะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมรถอะไรนะครับ โปรดติดตามครับ